สุกหรือยัง นึ่งโดนหรือยังนี่
แล้ว
สุกแล้วล่ะซั่นน่ะ พอ พอ เดี๋ยวตำปลาร้าก่อน ตำแจ่วก่อน
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าดื้อ อย่าดื้อ พุ้นน่ะ กับโก้ พุ้นน่ะ กับโก้ นั่น มันเอาหัวลงมา โอ้ กัดคอมันซะ กัดมันเลย
นึ่งปลาแล้วเรียบร้อย ตำปลาร้าก็แล้วเรียบร้อย ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วเรียบร้อย ไปกินข้าวกันบัดนี้ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวกันบัดนี้
โอ้ แจ่วปลาร้า กับปลาร้า
กินกับหยังแน่ก็บอกเอฟซีเพิ่นหน่อยสิ
กับปลาร้า กับปลานึ่ง กับอึ่ง ปลาร้า กับปลาย่าง
ตำเองกับมือ จวดๆ ยังอีก นึ่งปลา นึ่งปลานิลแซ่บๆ เด้อ ยังเนี่ย ปลาซิว
ทอด หอยทอด
หอยหอยกลับ นี่ไหม
ก็เลยเอามา โอ้ มีงานมันนี้
ปลาเค็ม ปลาเค็มเก็บแข็ง นี่อึ่ง อุ่นแล้วอุ่นอีก เสียดายเนาะครับเนาะ ไม่ได้ต้มกินบ่เบิด เฮาก็บ่ทิ้งแล้วเสียดาย ถ้าเอาแต่ตัวมาต้มน้ำร้อนอุ่นๆ ครับ จิ้มแจ่วจิ้มหยังได้ปกติ
ปั้น
แจ่วปลาร้า ปลาร้าโต ปลาร้าตอนครับ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำบ่าวกึ่ม บ่ ลูกต้มหน่อย ตำปลาร้าว่าสิต้มหน่อไม้ หน่อไม้ถุงเฮ็ดไว้ นุ่มด้วย วันนี้บ่าวกึ่มเฮ็ดคลิปค่ำเลยนะครับเด้อ เฮ็ดแล้ว ถ้าแม่นได้เบิ่งคลิปบ่าวกึ่มก็คือ ลงบ่เกินชั่วโมงเนาะครับเนาะ <laughs> เฮ็ดแล้วก็ลงเลย ไปนั่นไปนี่เนาะครับเนาะ ห่างเทื่อก็ได้
มันโดน
แซ่บ ปลาร้าแซ่บ ผัก ผักปัง ไม่เลย
นั่นนี่ปังเนี่ย
เออ
ทุกคนเขายำยำยำเสือ ต้องเสือ
เปื่อยคักเปื่อยแน่เลย แต่บ่ต้องยำตัว ลงไปโดนเนาะ
ลูกเจ้า มันเดือด
ครับ
มันออกมา นี่นะหมด
เรื่องนี้เลยไหม
เบ็ด มันเบ็ดเลย มันเป็นหนังของ
ยังอะลูกหือ
เอาตุ๊กตามนอน คือเลย ตุ๊กตามนอนคือเถอะนะ มันเป็นหน่อยๆนะ
เฮ้ย ใจมันนั่นเงี้ย มันหนาวลูกเป็นนอนท้องผาไหมลูก โอ้ ข้าจะกินลืมข้าวเลย <laughs> ลืมข้าวว่าตั้งกล้องไว้ <laughs> มาได้ครับเด้อ ขอมากินแซ่บๆครับ
ปลาแซ่บ
นึ่งปลา ตำปลา
เป็นพระอัยกา หลวงพ่อโตเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองพระนครศรีอยุธยา ที่ชาวไทยและชาวจีนเลื่อมใสศรัทธามาแต่โบราณ เล่ากันว่าก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองมี
ฝนตกบนโรงงาน
ๆแดดกำลังคัก ยังฮ้อน แดดแห้ง
มันมืดตั้งฝุ่นเลย
บ่มีฝน ฮ้อนคือหยัง ว่าแดดก็รอมันนี่ เมืองไทยร้อน
เปื่อยคักเปื่อยแน่เนาะเขาปังเนาะ
มันสุดๆเลย
นึ่งโดนโพดมั่ง ง่ายนะป่า มือผมก็แสบเลย เย็น เย็นอุ่นกับว่ามันตาย แซ่บสุดคือตำปลาร้าเนี่ย อืม
โอ้
อืม
ปลาบ่ตาย
ไม่ตายตัว
ปลาโดด
อืม อืม
ของมาก
น้องถึงแล้ว มันตายอยู่แล้วคนเหนียวต่ำหัวนี่ จากนี้เหรอ
เออปลาร่วง โดดดิ
ไม่หางานไหม
ไป
ไม่หางานไหมฝนตก ลากกระโดดเลย
อืม มาหลายแล้วมัน ก็กินข้างไร มันพ่อตึงๆเลยเอา
เนาะ
กินข้าวเหนียวเนี่ย
เนี่ย บอกจบคลิปก่อนบอกลา FC ก่อน ไม่ต้องแซ่บเลย เพราะว่าคลิปมันยาวโพดนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตั้งอะไรในตอนป่า เพื่อนอุ่นบ่มตาได้บ่แซ่บเด้อ